งัววะ
บ่บ่ได้หา นี่วันนี่วันนี่วันนี่สมกินวัน ถ้ากินสมน้ำกัน
เออ อันไปหน้าก็ไอ้สันว่าไปเบิ่งน้ำเงาสูงปานใดแล้วก็เลยอัน บักพริกนี่มันสิ
มันบกลงแน่บ่
ว้ายจะสว่าบุกเด้อ
เขาบ่ได้กินดอกวันเอ้ยเฮา
มันกำลังมาน้ำกำลังมา
บ่ได้กินข้าวน้ำหมูดอก
มาที่นี่อัน บักบักพริกบักพริกมันอันมันโซน้ำนะมันมันเหี่ยววันนี้ก็เลยเก็บของของอาอาแหวนโอ้อาอาร่อน
เอาโลดเอาโลด
เขาบ่ได้กินสิกินหยัง
โอ้มันเบื่อดอกเขาคนอื่นนี่ก็กินไปตัว
กินข้าวเจ้าของเฮ็ดไว้
เขายัง
มากินข้าวเจ้าของเนาะอย่าเค็ดกินข้าวเจ้าของตัวเนาะ
แล้วเนาะ
เขาว่ามีสิกินหยังวะที
มันไม่ข้าวเจ้าของเขามันงามมันสิได้
มันเป็นอดีตไปแล้ว
เดี๋ยวก็ตายไปเขานี่ว่าอู้น้ำท่วมเลย
ถ่ายลงไป
นะ
<laughs> มันเป็นอดีตไปแล้ว
หน้าล่ม
ไปลงไปแล้ว
นะหน้าล่มบ่อาแม่อาแม่มีหน้าล่มบ่
ฮะ
อาแม่มีหน้าล่ม
น่าลมไปไหน
เขาเรียกนาท่วมน้ำจะท่วมเนี่ยเขาเรียกนาล่ม
อืม
แม่นบ่
อืมเขาเอิ้น
อันนี้พี่ก็คือว่าคลักคลักคลัก
อ๋อแม่งยังดอก
<laughs>
อืม
ตำสมบ่ใส่สมน้ำมูเลยหมูสมเปรี้ยวน้ำมูดอก
บ่บ่มักเปรี้ยว
อืมบ่
อืม
จะสมเปรี้ยวยังบ่ได้กินน้ำมู